องเฮ เอ่อน้องเฮ อิล <laughs> ลุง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  ปรึกเสียนหน่อยฮับ ปรึกษาปรึกษา มือ มันเจ็บ ตรงกระดูกนิ้วก้อย อ๋อเฝือฝ่ามือฝ่ามือ มันเจ็บตรงกระดูกนิ้วก้อยนะครับ นิ้วโป้ง อ้าว บีบแล้วก็เจ็บ นะ ส้นเหรอสัน สัญญาณอ๋อ สัญญาณโรคเก่า โรคเกา ไหมครับโธ่ ยอม <laughs> สระกับวรรณยุกต์กับ <laughs> พยัญชนะสระกับวรรณยุกต์ มันไปคนละทิศ <laughs> ลุงก็แย่ ไม่เป็นไร งมนึกซะว่างมเข็มในมหาสมุทรงมหอยในคลองกันแล้วกันนะ <laughs> คว้าได้ก็คว้าไป โอเค อยากจะให้มันหายเจ็บหายปวดหายรวดหายร้าวกันแล้วกันสรุปง่ายๆกันแล้วกันเนาะ โอเคนะน้องเฮอิวเฮอิวเฮอิว เอาให้ดีนะครับ กินอากาศเข้าไปก่อนตึ๊ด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 ใครบอกว่ากินน้ำเนี่ยผิดกับลุงแน่นอนนะครับ ต่อไปรู้จักกับลุงต้องกินอากาศ <laughs> อากาศเป็นยา กินเข้าไปสองสามอึก แล้วกลั้นนานๆฟังเสียงลุงให้ดีนะเสียงลุงมันเข้าหูเข้าหูมันเข้าขั้วหัวใจหัวใจจะเต้นปับปับปับแล้วก็ส่งสัญญาณจงส่งพลังนี่ไปยัง เนี่ยความเจ็บปวดที่มีอยู่มันจะล้างล้างความเจ็บปวดนี่คือความมหัศจรรย์ ของพลังงานบริสุทธิ์จากลุง โอเคนะกินเสียงด้วย กินอากาศด้วย โอเคนะครับไป เป็นไงสถานไปทั้งตัวไหมครับ ไวเบชั่นทั้งตัว นั่นแหละครับความเจ็บปวดรวดร้าวมันจะหายไป เสียทั้งหมด นี่คือความมหัศจรรย์ของพลังงานบริสุทธิ์จริงๆแล้วก็คือ พลังงานบริสุทธิ์นะฮะมันเข้าหูสู่ขั้วหัวใจมันกลับไปมันเองครับมันเป็นลักษณะ เดี๋ยวนะ holistic medicine จบข่าวครับ